คลิปนี้สนับสนุนโดยร้านสลัดบัคสโตร์ร้านรับกดผลปีศาจกด game pass และกดเพชรในราคา rate 10กดผลปีศาจ Blox Fruits กด game pass Blox Fruits กดผลปีศาจ King Legacy กด game pass King Legacy รับกดเพชร All Star Tower Defense กดเพชร Anime Dimension กดเพชร Anime Mania ใครสนใจอย่าลืมเข้าไปที่ร้านลิงก์เพจใต้คลิปนะครับ
สวัสดีค่ะฉัน
จะมาเล่น map โซ่ฉบับอัปเดตกัน อัปเดต map จะสวยขึ้นแค่ไหนกัน ไปเบิ่งกันเลย ดูจากตาเปล่าก็เห็นจะมีแค่ท้องฟ้าที่สวยขึ้นและเสียงบูมบ็อกที่ปวดหูมาก หมายถึง game pass ที่ฆ่าแล้วมีเสียงออกมานะครับ แต่บอกได้คำเดียวเอียลีฟมาเต็ม และร้านค้าก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงจากรูปร่างอะนะ ไปลองสู้กับนักบูมบ็อกมืออาชีพกันฮ่าฮ่าฮ่า
<laughs> มีคนทำร้ายหนู
เกือบเละ เกมกราฟิกสวยแบบนี้มือถือแลกแน่นอน
เป้ง
เจอเหยื่อเลี้ยวโดนแน่
โป้งโป้ง เป้ง
เฮ้ย แม่ง
เกิดเลี้ยวจ้า เจอเหยื่อเลี้ยวโดนแน่
โป้งเป้ง โป้งฉึกฉึก
ต้นไม้สวยดี
พี่เหลืองสวัสดี
ไปคุยกับลากมะม่วง
ฮั่นแน่เจออีกแล้ว
เป้ง
เก็บเรียบจ้า
เป้ง
ตายซะอา
<laughs> Yeah, boy.
ไปเละเจอใหม่คลิปหน้า อาริงาตวา